ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่งทั้งหลาย มีสัญญาณ เตือน กับเราท่านทั้งหลาย อยู่เป็นประจำ สัญญาณแผ่นดินถล่มสัญญาณ ภูเขา ถล่มสัญญาณภูเขาไฟ สัญญาณแผ่นดินไหว ถามจริงๆเรารู้สึกอย่างไรบ้างกับเหตุการณ์ข่าวๆที่เราได้รับ หลายครั้งที่เราฟังผ่านก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ คุตบะห์วันนี้จะ มีเจตนาเป้าหมายให้เราตื่นจากภวังค์ การตื่นการหลับไหล การใช้ชีวิตในดุนยา ที่เราประมาทเราสะเพร่าเราลืม ลืมถึงสิ่งสำคัญ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสกับเราว่าอิกตะรบินนะอิกตะรบะลินนาซิฮิซาบะฮุม วะฮุมฟีฆอฟละตินมุอริฎูน การชำระบุญชำระบาปการสอบสวนใกล้เข้ามาแล้ววันเกียรมะห์ใกล้เข้ามาแล้วความตายใกล้เข้ามาแล้ว แต่พวกเขากลับลืม ลืมว่าเราจะต้องกลับไปหาสิ่งนี้เราต้องตายเราต้องมีวันเกียรมะห์ มีการสอบสวนมีการชำระบุญมีชำระบาปมีนรกมีสวรรค์ มีชีวิตที่เป็นนิจนิรันดร์ มีชีวิตที่ชั่วกับชั่วกันวันข้างหน้า แต่น่าเศร้า เราไม่ได้นึก ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ความสำคัญไม่ได้ตระเตรียมเท่าที่ควรที่จะเป็น วันนี้เราเดินทางใกล้ เพียงแค่ในจังหวัดที่มันไกลในภาคในประเทศไทยเรา เราเตรียมเสบียงมีแผนการที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมาย แต่ชีวิตที่เราต้องเดินทางไกลไม่มีการจบสิ้น และไม่รู้ว่ามันจะไปนรกหรือไปสวรรค์ เรากลับไม่ได้ใส่ใจทั้งทั้งที่มีเหตุการณ์มีเรื่องราวต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเตือนเรามา นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องตื่น พี่น้องครับในคุตบะห์วันนี้จึงอยากขอนำเรียน หะดีษหนึ่งที่ มั่นใจว่าจะเขย่าความรู้สึกของเรา ปลุกให้เราตื่นจากภวังค์ จากการใช้ชีวิตที่มันสบายเกินไป ในดุนยานี้เรื่อยเปื่อยไม่มีเป้าหมาย เป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอุตบะห์บินฆอซบาน ท่านได้กล่าวว่า ฟะอินนัดดุนยากัดอาซะนัตบิซุกมิน ดุนยาเนี่ยได้ประกาศว่ามันจะต้องสูญสลาย ไม่ยั่งยืนต้องจบ แล้วเราก็เห็นครับว่าเราก็ต้องจบไม่เราจบก่อนดุนยาดุนยาก็จบจากเรา วะวัลลัตฮัซะและทิ้งไปอย่างรวดเร็ว เร็วแรงพี่น้องครับ ไม่ได้อยู่กับเราเราไม่ได้อยู่กับดุนยาไม่ช้าก็เร็วเราต้องกลับไป หลายสิ่งหลายอย่างให้เราเห็นถึงความพินาศความความสูญเสียที่มันมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นแบบฉับพลัน มันทำให้เราได้เห็นภาพแผ่นดินทรุด ธรณีสูบ ตึกรามบ้านช่องหายไปพับวับต่อหน้าต่อตา รถหล่นลงไปหมดไปต่อหน้าต่อตา นั้นดุนยาบอกกับเราครับภาพจำลองให้เราเห็นว่ามาเร็ว แล้วก็แรง วะอินนามะบะกียะมินฮาวะอินนามะมาบะกียะมินฮาอิลาซุบาบะกะซุบาบิกะซุบาบิลอินาซับบะฮาอะฮัดุกุม ดุนยาสุดท้ายแล้วไม่ได้เหลืออะไรเลยพี่น้องครับ ไม่มีอะไรเหลือเลย หรือถ้ามันจะเหลือ มันก็เหลือเหมือนน้ำที่ติดต้นเหมือนน้ำที่ติดอยู่ก้นขวด ซึ่งหลายๆคนนั้นก็แย่งกัน เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์ ดุนยานี่น้อยมาก ดุนยาที่เราเห็นถึงความมั่งคั่งถึงความสวยงามถึงความหลากหลาย เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์ มันเหมือนเอา เอามือจุ่มไปในทะเลเสร็จแล้วยกขึ้นมา น้ำที่ติดปลายนิ้วนั่นคือดุนยานี้ทั้งหมด ส่วนน้ำที่อยู่ในมหาสมุทรนั่นคือสิ่งที่อยู่ในอาคิเราะห์ แต่น่าเศร้าน่าเสียดาย ที่เราทุ่มเทสัพพะกำลังเราเหนื่อยในการแสวงหาแค่สิ่งที่ติดเพียงแค่ แค่น้ำที่ติดไปเล็บเรามา เราทะเลาะกัน เราวิวาทกันเราเหนื่อยกัน แต่สุดท้ายมันเหลือนิดเดียวมันเป็นแค่เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์เหมือนน้ำที่ติด ที่ติดที่ติดก้นขวด ไม่มีอะไร เหลือเล็กน้อยมากเลยนะครับอย่าได้ใส่ใจในวันนี้ นะครับอย่าได้ถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ได้ไม่ได้ถือเป็นเรื่องเล็ก จะแพ้จะขาดทุนในดุนยานี้สักกี่ครั้งกี่หน ไม่เป็นไรพี่น้องครับ ขอให้ชนะสักครั้งเดียวคือชนะในอาคิเราะห์ ฟะมันซุฮซิฮะอานินนาร วะอุดขิลัลญันนะฮ์ฟะกัดฟาซ คนที่รอดจากนรกและเข้าสวรรค์นั้นคือคนชนะที่เด็ดขาด เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เรามีความรู้สึกกี่เปอร์เซ็นต์กับความกับอายะห์นี้กับความรู้สึกดังกล่าว นั้นต้องกลับมาพี่น้องครับให้เห็นภาพ ท่านได้คุตบะห์นี้ให้เราได้เห็นภาพว่าดุนยาประกาศแล้วเห็นแล้ว มาจากไปเร็วแรงไม่เหลืออะไร หรือถ้าจะเหลือเมื่อเทียบกับอาคิเราะห์มันเป็นแค่น้ำติดก้นขวดหรือน้ำที่ติดปลายนิ้ว ซุมมะอันตุมมุมตะกิลูนมินฮาอิลาดะริลลาซะวะลาฮาต่อมาท่านต้อง ย้ายจากโลกนี้สู่โลกหน้าซึ่งไม่วันสูญสิ้นไม่มีวันสูญสลาย ดุนยานี้ดูเหมือนว่าจะยาวจะนานแต่สุดท้ายมีจุดจบ เสร็จแล้วเราต้องไปพี่น้องครับเราไม่ได้อยู่ในดุนยานี้เป็นชั่วชีวิตเรา เราไม่ได้อยู่ตลอดเวลา อัลลอฮ์ให้โอกาสเรามาในดุนยานี้หกสิบปีเจ็ดสิบปีระหว่างหกสิบถึงเจ็ดสิบโดยประมาณ ถ้ามากกว่านั้นก็อัลฮัมดุลิลละห์ แต่โดยประมาณเพียงแค่นี้ จะรวยอย่างไรจะจนอย่างไรจะสุขอย่างไรจะทุกข์อย่างไร จะมั่งจนจะมั่งจะยากจนจะมั่งมีสุดท้ายจากไป คนมีร้อยล้านพันล้านแสนล้านมีใครไหมครับที่อยู่ค้ำฟ้า เราก็เห็นเราก็ประจักษ์ว่าไม่มีใคร ทุกคนต้องกลับไปสู่ณที่นั้น นั้น ต่อมาท่านต้องจากโลกนี้ไปสู่โลกที่เป็นนิจนิรันดร์ที่เราต้องอยู่เป็นนิจนิรันดร์นะพี่น้องครับ และโลกนั้นมีเพียงแค่สองช้อยให้เรียกนรกกับสวรรค์ ทำยังไงพี่น้องครับถ้ารู้แบบนี้แล้วทำอย่างไรฟันตะกิลูนะบิค็อยริฟันตะกิลูบิค็อยริมาฮาดรอติกุม อันนี้คือเป็นคีย์เป็นกุญแจสำคัญเป็นคำตอบ ที่จะทำให้เรารอดจากหายนะ ถ้าจะจากนี้ไปก็ต้องจากไปด้วยกับสิ่งดีๆที่เราครอบครองอยู่ เรามีทรัพย์ เรามีเกียรติมีตำแหน่งมีความพร้อม ถามว่าสิ่งที่เรามีอยู่นี้มันช่วยให้เราได้ใกล้สวรรค์กี่เปอร์เซ็นต์พี่น้องครับเราใช้สิ่งที่อยู่ที่อยู่กับเราในวันนี้เป็นทรัพย์สินเป็นความมั่งคั่งเป็นเวลาที่มีอยู่ ใช้สิ่งนี้ไปเก็บสะสมไปอาคิเราะห์กี่เปอร์เซ็นต์ มั่นใจไหมครับว่าสิ่งที่เราทำเอาไว้นี้มันพอเพียงที่จะทำให้เรานั้นรอดจากนรกและเข้าสวรรค์ได้ นั่นคือสิ่งสำคัญคิด ให้เราได้คิดเห็นสิ่งต่างๆที่บ่งบอกว่าเราอยู่ดุนยานี้ไม่นาน เราไปยานาซะห์เราไปเยี่ยมกุโบร์ เราไปส่งชาวกุโบร์ ขอให้เราได้คิดได้นึก ไม่ช้าก็เร็วเราก็อยู่ในสภาพนั้น วันนี้มาละหมาดให้เขาวันหลัง คนที่อยู่ข้างหน้าต้องเป็นเราไม่ช้าก็เร็ว อุมัรบินค็อฏฏอบได้กล่าวว่าในฉันได้ยิน แต่ละวันแต่ละวันมีคนกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ฉันเป็นศิษย์เราเป็นศิษย์ของอัลลอฮ์เราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ความตายอยู่ข้างหน้า และจำเป็นที่จะต้องมีวันวันหนึ่งที่ถูกกล่าวว่ามาตาอุมัรอุมัรได้เสียชีวิตแล้ว นั่นคือสิ่งที่ใกล้ตัวเรา ที่จะต้องคิดที่จะต้องนึก อย่าอยู่ในสภาพเหมือน วัฟละห์ลืม ลืมด้วยกับความสะดวกสบายในดุนยานี้ ลืมด้วยกับเล่ห์อุบายของชัยฏอน ลืมด้วยกับความสวยงามความสนุกสนาน ครับเกียรติยศชื่อเสียงในโลกดุนยานี้ ไม่อย่าทำให้ลืม อย่าทำให้เราลืมอาคิเราะห์ นั้นสุดท้ายพี่น้องครับเราต้องจากโลกดุนยานี้ไปและจากไปพี่น้องครับขอให้ เราได้จากไปด้วยกับด้วยกับมีเสบียง ใช้เสบียงโดยอาศัยเสบียงสะสมเสบียง วะตะซะวะดู ท่านทั้งหลายนั้นจงสะสมเสบียงเถิด วะค็อยรุซัดวะค็อยรุซาดอัตตักวา เสบียงที่ดีที่สุดนี่คือตักวายำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้ทรัพย์ของท่านที่มีอยู่พี่น้องครับใช้ให้กับท่านตัวท่านเอง ให้พอก่อนพี่น้องครับถึงจะเหลือไปให้ลูกหลาน ใช้ ให้กับท่านให้พอก่อนพอที่คิดว่าสามารถทรัพย์ที่มีอยู่เกียรติที่มีอยู่ ทำให้เรารอดจากนรกและเข้าสวรรค์ได้ นั่นคือสิ่งที่มันใกล้ตัวและเห็นภาพ อย่าเหมือนคนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะกูลุบนุอาดัมมาลีมาลีมนุษย์จะกล่าวว่านี่ทรัพย์ของฉัน นี่เป็นทรัพย์สินของฉันนี่เป็นของของฉัน แต่ทรัพย์ที่เป็นของเราที่แท้จริงคืออันนามาละกะมาตะกัดดัม อันนามาละกะมาอากะละวะอัฟนาทรัพย์ที่กินที่เป็นของเราคือได้กินได้ใช้และมันหมดไป วะมาตะซัดดะกะวะอัมฎอทรัพย์ที่ทำซอดะกอฮ์เสร็จเรียบร้อยแล้วผ่านไปนั่นคือทรัพย์ของท่าน ที่เหลือป้าเรียกว่ารอสติกา ที่เหลือเป็นมรดก ไม่ใช่ของเรา นั่นคือสิ่งที่เรานั้นจะต้องใส่ใจว่าวันนี้มันพอหรือยังเป็นน้องครับเสบียงของเราที่เราได้ที่เราได้สะสมที่เราจะเดินทางไปสู่อาคิเราะห์ ท่านได้กล่าวต่อไปว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า หินก้อนหนึ่ง ร่วงลงสู่นรกเจ็ดสิบปีแล้วยังไม่ถึงพื้นนรกเลย อัฟอาญิบตุมท่านแปลกใจไหมท่านแปลกใจหรือไม่ต้องแปลกใจ สุดท้ายแล้วนรกจะต้องเต็ม ท่านกล่าวต่อไปว่าและต่อมาฉันได้ยินว่าประตูสวรรค์ระหว่างสองประตูนั้นกว้างเดินทางนั้นประมาณสี่สิบปี และจะเต็มไปด้วยผู้คน พี่น้องครับนรกคนเตรียมไว้ก็เยอะสวรรค์คนที่จะเข้าสวรรค์ก็เยอะและวันนี้พี่น้องครับ เราคิดไหมครับว่าสองที่นี้ที่มัน นรกก็เยอะสวรรค์ก็เยอะเราจะไปอยู่ในกลุ่มคนไหน ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านร้องไห้ คนใกล้ตัวบอกว่าท่านร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจ ครับเราจะจัดการดูแลท่านอย่างดี ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าที่ฉันร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้เสียใจเพราะต้องจากโลกนี้ไป แต่ฉันร้องไห้ฉันเสียใจ เพราะได้นึกถึงจินตนาการโลกข้างหน้า มีนรกมีสวรรค์ฉันไม่มั่นใจว่าฉันจะรอดนรกและเข้าสวรรค์หรือไม่ ถามว่าเราเคยมีความรู้สึกดังกล่าวไหมครับในวันนี้ที่เรามีอยู่ ที่เราได้เห็นเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆของความไม่เที่ยง ของของดุนยานี้ความไม่จีรังยั่งยืนของดุนยานี้ นั้นให้เราได้กลับมาคิดพี่น้องครับเราไม่รู้ครับ จะมั่นใจขนาดไหนว่าเราจะรอดนรกและเข้าสวรรค์ได้นั้นต้องทำทุกวิถีทาง ทำทุกวิถีทางเป้าหมายคือทุกวิถีทางที่จะทำให้เรารอดจากนรกและเข้าสวรรค์ได้ อัฟฮะซิบตุมอันนะมาคอลักนากุมอะบะซั วะอันนะกุมอิลัยนาลาตุรญะอูน พวกท่านคิดด้วยว่าข้าสร้างเจ้ามาโดยไร้เป้าหมายไม่มีไม่ได้ไปไหน และเจ้าคิดด้วยว่าเจ้าจะได้กลับไปหาเราในวันกิยามะห์อย่าคิดแบบนั้นพี่น้องครับอัลลอฮ์สร้างเรามามีเป้าหมายเป้าหมายที่สำคัญคือสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ เป้าหมายสำคัญคือเราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซึ่งกลับไปหาอัลลอฮ์นั้นมีนรกมีเพียงแค่นรกและก็สวรรค์อยู่ข้างหน้า นั้นจงทุ่มเทสรรพกำลังที่ จะทำให้เรานั้นเดินต่อไป ท่านกล่าวอีกคำหนึ่งที่อยากจะฝากไว้สุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้ มามินนาอะฮัดุนอันยาวมะฮัยยุนอิลาอัศบะฮะอามีรันอะลามิศริมินอัมซารินวะอะอูซุบิลลาฮิอันอะกูนะอะซีมันฟีนัฟซี ศอฆีรันอินดัลลอฮ์ ท่านกล่าวว่าในยุคของเราบรรดาซอฮาบะห์ ถัดจากนั้นจากความยากจนกับการมาเป็นสะดวกมาเป็นความสะดวกความสุขความสบายพิชิตดินแดนต่างๆ ฉันขอความคุ้มครองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากการที่ท่านนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในดุนยานี้แต่ เป็นผู้ที่ต่ำต้อยนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉันขอดุอานี้นั่นคือซอฮาบะห์ ครับอย่าให้ฉันเป็นคนที่มีเกียรติณมนุษย์แต่ต่ำต้อยณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้สำคัญพี่น้องครับมีเกียรติมีตำแหน่งมีฐานะมีความร่ำรวยแต่สุดท้าย ไม่รอดไม่รอดจากนรกไม่ได้เข้าสวรรค์มันจะมีค่าอะไรในวันนี้ นั้นขอให้เราได้กลับมาพี่น้องครับกลับมาใส่ใจเส้นทางเดินที่เรานั้นจะต้องไปวันนี้ในดุนยานี้อาจจะลำบากมีปัญหามีอุปสรรค แต่ความแต่ลำบากปัญหาอุปสรรคในอาคิเราะห์นั้นมันยิ่งใหญ่กว่า คิดพิจารณาไตร่ตรองตื่นจากภวังค์อย่าได้หลับไหล ครับให้เหตุการณ์ให้เรื่องราวที่เราได้เห็น ความสูญสลายความเที่ยงแท้ความไม่ ไม่แน่นอน ที่มันอยู่ใกล้ตัวเรานั้นให้เราได้ตื่นคิดตื่นไปหาอัลลอฮ์ ไปหาไปหาอัลลอฮ์ ไปหาวันกิยามะห์ ไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นเมื่อได้คิดพิจารณาไตร่ตรอง แน่นอนความดีเกิดขึ้นกับเราสุดท้ายสุดเลยพี่น้องครับถ้าจะนำคำตักเตือนที่ดีที่สุดทำให้เราตื่นจากภวังค์ ตื่นจากการหลับไหลในดุนยานี้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าอักซิรุซิกรอ ฮาซิมิลลาซาต ท่านจงนึกถึงสิ่งที่ไปทำลาย ความอินกับดุนยาความหลงดุนยานี้ให้มาก สิ่งนั้นคือซิกรุลเมาต์ นึกถึงความตายเราต้องตาย สิ่งนี้ คิดอยู่ตลอดว่าเราต้องตายตายเมื่อใดไม่รู้แต่ตายแน่นอน ตายแล้วไม่ได้จบชีวิตตายเพียงแค่เปลี่ยนสภาพหนึ่งสู่สภาพหนึ่งตายแล้วเพื่อไปเจอเพียงแค่สองสิ่ง นรกกับสวรรค์ และท่านจะเลือกสิ่งใดและท่านเตรียมสิ่งใดไว้บ้างอะกูลูกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิร